ตั้มเพิ่งย้ายกลับมาอยู่ที่บ้านเกิดที่ไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี หลังจากไปทำงานต่างจังหวัดอยู่เกือบ2 ปี เย็นวันหนึ่งขณะที่เขานั่งอยู่หน้าบ้าน มีไลน์เด้งขึ้นมา เป็นชื่อเพื่อนเก่าสมัยม.ปลาย ชื่อว่าโอ๊ต ข้อความสั้นๆ ส่งมาว่า คืนนี้ไปขี่รถเล่นด้วยกันไหม คิดถึงว่ะ ตั้มยิ้ม เขาเองก็คิดถึงเพื่อนคนนี้เหมือนกัน ตั้มรีบตอบกลับทันทีว่า เอาดิ เจอกันวัดกลาง 2 ทุ่มนะ 2 ทุ่มเศษๆ พวกเขาขี่มอเตอร์ไซค์เล่นกันตามทางว่างๆ แถวคลองในไทรน้อย ลมเย็น มีเสียงจิ้งหรีด โอ๊ตขี่นำทาง ตั้มขี่ตาม มองแผ่นหลังของเพื่อนแล้วรู้สึกอบอุ่น ระหว่างทางไม่มีรถเลย ฟ้าสีหม่นๆ มีแต่ไฟถนนห่างๆ กับทุ่งหญ้าเงียบๆ แต่แล้วโอ๊ตอยู่ๆก็เสียหลัก รถส่ายไปมา แล้วก็พุ่งตกคลองข้างทาง ตั้มตกใจรีบจอดรถแล้ววิ่งไปดู แต่พอไม่เห็นเพื่อน ไม่มีแม้เงารถหรือฟองน้ำ เขารีบโทรหากู้ภัย บอกพิกัดชัดเจนว่าตรงคลองวัดกลางข้างโกดังเก่า กู้ภัยมาถึงในเวลาไม่นาน ทั้งฉายไฟ ทั้งส่งคนค้นหา แต่ก็หาไม่เจอ ไม่มีรถ ไม่มีร่าง ไม่มีร่องรอยว่ามีใครตกลงไป ระหว่างที่ทุกคนเริ่มสับสน มีชายคนหนึ่งเดินมาใกล้ๆ มองหน้าตั้มแล้วถามว่า เด็กที่ว่าหน้าตายังไง ขี่รถอะไร ตั้มตอบทันที โอ๊ตครับ ตัวสูงๆ ขี่เวฟสีดำ ขี่เร็วๆเสียงดังนิดหน่อย ชายคนนั้นเงียบไปสักพักหนึ่งก่อนพูดเบาๆ เอ็งน่าจะเจอดีเข้าแล้ว เพราะรถกับคนที่เอ็งว่ามันเป็นลายเดียวกับที่พวกกู้ภัยเก็บขึ้นมาจากคลองเมื่อ3 เดือนก่อน ตั้มหัวหมุน หายใจไม่ทัน กู้ภัยบางคนเริ่มหันหน้ามองกันเพราะจำเคสนี้ได้ อุบัติเหตุคืนนั้น คนขับตายทันที รถจมน้ำ พบร่างเช้าอีกวันหนึ่ง ตั้มไม่อยากจะเชื่อ รีบบิดกลับบ้านโอ๊ตทันที แม่ของโอ๊ตเปิดประตูออกมาช้าๆ เมื่อเห็นตั้มก็อึ้งไปนิดก่อนพูดว่า โอ๊ตตายไปแล้วลูก ตั้งแต่3 เดือนก่อน ขี่รถตกคลองแถววัดกลาง ไม่ทันได้ลาใครเลย ตั้มยืนนิ่ง ใจเย็นเฉียบ โอ๊ตส่งข้อความมาหาเขาเมื่อคืนนี้ แต่เขาเพิ่งกลับมา เขาเลยไม่รู้ว่าเพื่อนรักของเขาตายไปแล้ว